ดีครับเพื่อนๆแล้ววันนี้ก็มาพบกับคิดนี่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ <laughs> ซึ่งซึ่งผมก็กำลังจะไปกินข้าวนะครับเที่ยงกว่าละหิวข้าวมาก ก็เลยกะว่า หาเรื่องไปกินข้าวนะคือคือจริงๆแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับก็ไม่รู้จะไปไหนก็กินข้าวที่ไหนครับหาเรื่องกินข้าว หิวข้าว อืม ถุงมือแม่งบอกเลยว่า ถุงมือแม่งใส่โคตรยากยากจริง เอเนี่ยแต่ก่อนนะเพราะผมเอาคีย์การ์ดไว้ไหนไว้เนี่ยเดี๋ยวออกคอนโดไม่ได้อีก ไว้นี่แล้วกัน เดี๋ยวหายโอ้ ยุ่งยากนะครับ กระเป๋าก็ไม่ค่อยมีใส่ถุงมืออีก จริงๆก็ไปกินข้าวแค่นี้มันใส่ถุงมือก็ได้ครับแต่ มัน มันเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าผมใส่เป็นพ็อปนะครับก็คือก็จะต้องใส่นะครับอย่างน้อยก็เอาไว้ safety ตัวเอง ใส่ถุงมือ ถุงมือแม่งแน่นชิบหาย ซื้อมาผิดไซส์นะครับ ซื้อมาผิดไซส์แล้วก็พอใส่ปุ๊บแม่งใส่ยาก ตอนซื้อไม่ได้ลองไง ซื้อเลยไง ไม่ได้ลองไงพอมันไม่ได้ลองก็จะเป็นแบบเนี้ย นี่ โคตรดังครับพี่น้องบอกเลยว่าโคตรดัง ดังมากอ่ะ อุณหภูมิยังไม่ขึ้นเลยนะครับ แต่ก็จะไปแล้วเกรงใจเขานะเสียงแม่งดังพอเสียงดังแล้วก็ไม่เกรงใจเขา เอสเอสเอสอ่าเรียบร้อย บัตรอยู่ไหน บัตรอยู่ในนี้ โอเค ไป ใครโทรมา ใครโทรกลับก็ได้ ไม่รู้ว่าใครโทรมา ขี้เกียจถอดถุงมือ ไปแล้วไปไปไป ช่วงนี้ผมก็ ไม่รู้จะออกไปไหนนะครับโควิด ฟิตเนสก็ปิด เขาไม่ให้เข้าฟิตเนสนะช่วงนี้ คือเหมือนว่าทางมาตรการเขากลัวว่า ฟิตเนสจะเป็นที่แพร่เชื้อนะ ก็เลยแบบโอ้ ถูกสั่งปิดก็ไม่ได้ไม่ได้ไปอีก ผมก็เลยได้แต่ ได้แต่เนี่ยนะครับไอ้เหี้ยใครโทรมาวะเนี่ย อ่ะขอโทษทีครับพูดไม่ค่อยพอ ผมก็ไม่รู้ว่าใครโทรมา แล้วโทรมาหลายรอบเลยนะ ดูดิยังโทรมาอยู่เลย ใครโทรมาครับใครโทรมาครับ ไม่รู้ครับผมขับมอเตอร์ไซค์อยู่ครับมันรับไม่ได้ ไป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  ไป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  นี่ขนาดเกียร์สี่นะ <laughs> ไม่เกียร์สี่รอไปร้อยกว่า สวัสดีครับพี่ลำตรวจ <laughs> ตำรวจก็มาครับ <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์มากินข้าวตรงนี้ครับ <laughs> แต่งตัวอย่างดีจะหลงมากินข้าวแค่นี้นะครับ อ่ามีที่จอดไม่นะอ่ามีที่จอดไม่นะอ่ามีที่จอดได้ไหมอ่ามีที่จอดไม่นะมีที่จอดนะครับแฮ่ มีที่จอดนะครับแฮ่ กินเมนูอะไรดีล่ะวันเนี้ย กินเมนูอะไรดีล่ะ นู่นตรงนู้นนะร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตรงนู้นนะแซ่บหลาย ผมนี่ไปกินบ่อยโคตรชอบ โอเคครับเดี๋ยวผมขอกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยว ไปรู้ต่อว่า ไปไหนโอเค goodbye